สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนครับ คือเก่าพี่น้อง โก้อีสานพาแดกครับ มากินข้าวแลงกันพี่น้อง มาแต่เฮ็ดการเฮ็ดงานมาหั่นพี่น้องเอ้ย มีแล้วกินนี่พี่น้อง ยำ นี่ครับ ยำปลาหมึก เฮ็ดยำปลาหมึกกับไส้กรอก พอดีที่เราอยู่ตลาดเราให้มา นี่ ให้มาก็เลยยำใส่กันนี่แหละพี่น้อง มา มาพี่น้อง บ่หลายห้าง หิวข้าวแล้ว กินข้าวนำกัน นี่น้ำยำครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ เทหาดเลยนี่ แบบนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าอย่าเทเบิด เดี๋ยวมันสิเผ็ด กินบ่ได้ มันสิยากอะนะ เอาตรงนี้พอ ตั้งไว้นี่ก่อน คันบ่พอก็ยังใส่ใหม่ บ่หลายอย่างพี่น้อง นี่ผัก โรยลงไปครับ ง่ายๆ ครับ อีสานบ้านเฮาครับ กินแบบนี้แหละครับ ผักแกล้มก็มี ผักกาด บักแตง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ นี่ไส้กรอกอยู่ข้างกันนี่ เอา ได้ที่แล้ว โอ้ หลายอย่าง พอดีมีข้าวผัดอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตด้วยพี่น้อง เอาไว้ข้างกันนี่แหละ เทรวมกันไป มันลงไปหมดกันนี่เอาล่ะ มากินข้าวนำกันครับ ยำปลาหมึกพี่น้อง ยำปลาหมึก แซ่บพี่น้อง แซ่บ ไส้กรอก ไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไส้กรอกเจ้านี่ คักเลยพี่น้อง คักเลย น้ำจิ้มใส่ลงมา ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย แล้วการแล้วงานมาก็มานั่งกินแบบนี้แหละ จักเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดงานมาแล้วก็ต้องกิน กินแล้วก็เฮ็ดคือเก่าน่ะ มีทอดไข่แถมมาให้พร้อม ทอดไข่ นี่เลยกินนั่นแหละ ยำปลาหมึกแซ่บแซ่บพี่น้องมาเลยมาเลย โอ้ย มันมาหยาบผักอีเลิศเนี่ย ผักอีเลิศพี่น้อง เหี่ยวไปแล้วเหรอ ผักก็ได้ แซ่บแซ่บ ไส้กรอกนี่แซ่บพี่น้อง มา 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 กินแล้วข้าวเหนียวหลาย ขอให้อัน กินข้าวเจ้าจักมื้อนะพี่น้อง ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวผัด แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง ผักเลยพี่น้อง มาเด้อ หอมกัน บ่เว้าหลายมื้อนี้ หิวข้าว มันหิวมาเป็นรูปตันๆ โลด กินไปกินมาก็เหี่ยปากบัดนี้ เรื่องเว้าเรื่องกินเนาะ จักเสียงหยังบ่พี่น้อง ฮ้องดังงอกๆๆๆ นี่เสียงขี้คากเลย ว่าฝนมันตกเมื่อคืนเนี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนช้อนนะพี่น้อง มาบ่คักปานใด ช้อนยาวนะ เคยกินแต่ช้อนสั้น ยำปลาหมึก จับจับ มื้อนี้ก็กินได้จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย จักดื่นจักดื่น 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ได้กิน ป่งลง มันทันสิตายเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่ว่าอะไรอย่าห่างเลยมัน ครับ ไส้กรอก ไส้กรอกก็แล่นบันหยังรถนี่ก็ได้ แซ่บพี่น้อง เสียงจีนค่ะ ห้องหลังงอกๆ อยู่ ไม่ปลา มือก็พอมือ ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวสิจัดการมันเบิดนี่ล่ะ